สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครูกายจะมาสอนวิธีการติดตั้งแป้นพิมพ์ภาษาจีน ลงบนมือถือ sumsung ในระบบ Android นะครับ ซึ่งวันนี้ครูกายนำมือถือรุ่น G7 Prime มาสอน ถ้ามีข้อมูลเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนักเรียนสามารถบอกได้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจอย่างนี้แอปที่เราจะโหลดวันนี้ก็คือแอปชื่อว่า Gboard ตัวนี้เป็นแป้นพิมพ์หลายภาษา ซึ่งในแอปตัวนี้นะครับที่เรียกว่า Gboard เนี่ยสามารถทำให้เราติดตั้งแป้นพิมพ์ที่เป็นพินอินภาษาจีนได้ แล้วก็แป้นพิมพ์ที่เป็น handwriting เหมือนว่าเป็นการเขียนด้วยมือครับ เอาตัวอักษรมาเขียนด้วยมือ ตามลำดับขีดเนาะ โอเค ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเช็คก่อนว่าเครื่องเรามี Gboard หรือเปล่า กดที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นเราไปที่การจัดการทั่วไปครับ ตรงนี้นะครับหรือ general นั่นเอง แล้วก็เข้าไปที่ภาษาและการใส่ข้อมูล หลังจากที่เรามาดูภาษาและการใส่ข้อมูลแล้วอ่ะเราลองหาคำว่า Gboard ดูครับ ถ้าไม่มีคำว่า Gboard ให้เราไปที่แอป Play Store ครับ ออกจากหน้านี้ก่อนนะ แล้วไปที่ Play Store พิมพ์ว่า Gboard ครับ นี่นะ แล้วก็ติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันครับ มันก็จะขึ้นมาขั้นตอนที่ 1 เราก็เปิดใช้งานการตั้งค่านะครับ พอเปิดใช้งานการตั้งค่าเราก็เปิดตรงนี้อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็ตกลงนะ โอเค และขั้นตอนที่2ครับ เลือกวิธีการป้อนข้อมูล วิธีการป้อนข้อมูลหมายความว่าให้แป้นพิมพ์บนมือถือเราเป็น Gboard นะครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว ถ้าเสร็จสิ้นแล้วอ่ะ มันจะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมาการตั้งค่านะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่โชว์ขึ้นมา วิธีการเข้ามาในหน้าต่างนี้นะ เดี๋ยวครูกายจะสาธิตนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่า การจัดการข้อมูลทั่วไป ภาษาและการใส่ข้อมูลครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปหน้าเมื่อกี้นะ ก็คือนักเรียนเห็นแล้วใช่ป่ะว่าพอเราติดตั้ง Gboard มันก็จะขึ้นมาแป้นพิมพ์เริ่มต้นการพิมพ์หลายภาษา Gboard ครับ คลิกเข้าไปตรงที่แป้นพิมพ์บนหน้าจอครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Gboard ครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนที่ตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วมันโชว์หน้าต่างเมื่อกี้ขึ้นมาเนาะเราก็ไปที่ภาษาครับ หลังจากนั้นเพิ่มแป้นพิมพ์ ให้เราพิมพ์ค้นหาเป็นภาษาจีนครับ ภาษาจีนมันจะมีหลายแบบเนาะ มีทั้งตัวย่อตัวเต็ม แต่วันนี้ครูกายจะสอนให้ติดตั้งตัวย่อนะครับ กดคลิกเข้าไปที่จีนตัวย่อ หลังจากนั้นเราเห็นตรงนี้ไหม มันอาจจะเป็น QWERTY แต่ว่าตรงนี้มันเป็นภาษาไทยให้คือพินอินเนาะ แล้วเราจะเลือกที่ลายมือหรือ handwriting ครับ เท่านี้เราก็มีแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดภาษาจีนใช้งานแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้เราไปดูที่การใช้งานกันดีกว่า แล้วลองพิมพ์แป้นพิมพ์ภาษาจีนดู เปลี่ยนภาษาก่อน พอเปลี่ยนภาษาจะเจอพินอินใช่ไหมกดเช่นคำว่าวอ I นี่เห็นไหมวออูโอวอ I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  และเนอีนี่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  แล้วก็ได้ตัวอักษรจีนขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้ากรณีที่เราจะเปลี่ยนเป็นลายนิ้วมือในการเขียนตัวอักษรจีนแทนกดเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่าโซเซียก็คือเราเขียนตัวอักษรจีนลงไปวอตัวนี้นะวอถ้าเราเขียนได้นะโอเค เราเขียนได้แต่เราไม่รู้มันอ่านว่ายังไง I อย่างนี้ครับ แล้วก็กดคำว่าหนีครับ มันก็จะได้เป็น我爱你แปลว่าฉันรักคุณครับ